สวัสดีครับพี่น้อง พบกับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลคือเก่าครับ วันนี้พาพี่น้องมา ไต่เขียดครับพี่น้อง ได้หลายตัวแล้วครับแต่ว่า นี่ร้านก็ไปไต่มา สองคน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไทยเบิ้งวิธีการจับเขียดครับเนาะหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องครับ เราจะพาไปจับเบิ้งไกลๆครับนี่ตัวหนึง จับสองมือได้
อันไหน
นี่นี่นี่ นี่ซุ่มเบิ้งไกล สองมือกัน ไฟตัวก็ต้องซอง นี่พี่น้อง นี่ตัวเขียดครับ นี่เห็นบ่เห็นเห็นพี่น้องเห็นบ่ครับ อืมนี่ผมจะจับ ปั๊บ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แตะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ถุงครับ ขออนุญาตใส่ถุงนะครับเด้อปึ๊บ ตัวต่อไป เรียบร้อยแล้วครับ
โตกำลังคอนี่ฮะ
ตัวกำลังงามๆ อย่าใส่ถุงนะครับเด้อ ใส่ถุงครับ ไป
หาต่อ
หาต่อครับพี่น้อง
ต่อไปบ่
ต่อไป
ยังยังยัง
ปล่อยอีกตัวหนึ่งครับนี่ เห็นว่านี่ ไอ้กล้องซูมมือไกลครับนี่ เขียดน้อยครับ อึ๊บเรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อย
ใส่ถุงครับ ใส่ถุงเรียบร้อยครับปั๊บ ไปต่อ
ต่อ อยู่ป่ะครับ
โอ้โยโย่ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วครับ
ไปแล้วเต้นน้องน้องน้องแล้ว
อยู่ป่ะ
อึ๊บอ๊บโอ้
อยู่อืม อยู่จนได้
อยู่พอดีครับพี่น้อง โอ้โห
โอ้
สวยครับ ได้แล้วครับ ใส่ถุงครับผมใส่ถุง ได้
ต่อ
กำลังหมอบกูจูในซุ่มมาเบิ่งใกล้ๆครับนี่ นี่ เห็นปะ
เห็น
นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่
อ่า อะไร
อึ๊บ
มึบ
เรียบร้อยครับ
นี่โตกำลังงามๆเลยครับ
กำลังงามๆ ไปใส่
ต่อใส่ถุงเลย
ใส่งาม
อ่ะเอาละ
ไปมันอายผม แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับ นี่
สองถุงเลย
สองถุงงามเลยสองถุง
ในอึ่งสองตัว
อึ่งสองตัว เหยียดเป็นโล่พอละ นี่
เอาไว้จักหน่อยใส่เบ็ดน้ำ
เออ ใส่เบ็ดพร้อมหาเงี้ยครับเงี้ยเอาสัตว์เล็กแรกสัตว์ใหญ่ กำลังต้องหาไปเรื่อยๆครับ
เอาไปพ่อตากแดดไว้ป่ะ
กล่องมึง กล่องซุ่มไป เห็นปะ นี่ เขียดโม่อ๊บ
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยใส่ถุงเลยครับ
สวยงามครับสวยงาม ปึ๊บ ไปดูต่อไป
หาต่อ
ต่อครับพี่น้อง หลายอยู่ครับตะเวนหลายอยู่ บริกดท้ายไว้ กดท้ายไว้ตะเวนเว้นคืออยู่ มันมีตัวนึงหลีเข้าบ่ ระวังท่าน กล่องซูมไปไกลเลย บ่ต้องซูมเลย
เขียดครับ
เห็นบ่
อ่าเห็น อ่าจับ
อึ๊บ
นี่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ใส่ถุงครับใส่ถุง อีกตัวนึงเลยเหรอ ดีนะเรียกเอาตัวนี้ ตัวนั้นต้องดินของปลาเสียแล้ว นี่ครับเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้อง
อีกตัวครับอีกตัว
นี่ ไปให้คนมึง ไปให้คนใกล้ๆ
เห็นบ่
เห็นปะ
เห็น
นี่ไหม
เห็นนี่ดิ
งามครับผม ครับ ยังหาซองปานไปเรื่อยๆครับทีสาม ก็ต้องคิดยังมากมายครับหาอยู่หากินเรา นี่ครับ ในดืบนี่เลย เห็นไหม
นี่ครับ
นี่ จึ๊บ
อะไรปะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย ใส่ถุงเข้าไป ปึ๊บ
ต่อไปครับ
ต่อไปครับ
หาต่อไป
หาแต้มต่อไป ว่าถึงนี่หลายเติบเลยครับอู้นตัวหนึ่ง หลายอยู่ครับ
เป็นดิน <laughs> เป็นก้อน แนมยาก
ย่างยากครับครับเด้อ ก็อยากจะสั้นแน่เลยนะ อยู่สองมือ นี่ตัวนึงครับพี่น้อง กล่องสู้เพิ่นเบิ่ง นี่ไอ้ก็จับเลย อึ๊บ
อืมอึ๊บอืมได้เห็นแล้วเอาแล้ว
เรียบร้อยครับ
อ่าใส่ถุง
เรียบร้อย ใส่ถุงย่ามไปเลย หาตัวต่อไปครับผม หลายหลายอยู่ เกือบดูครับ นี่หลาย
เห็นจั่งซี้ก็เป็นตามี อยู่ ย่างง่ายขึ้น
ยังไงเฮ้ย อึ้งเลยว่ะ อึ้งพี่น้อง
อืออือ
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
อือ
เออ
อึ้งครับอึ้ง
อึ้งครับ ดุดลงหัวหันนี่ นี่ นี
งู
่
อึ้งไข่
อึ่งไข่ แล้วให้เปรียวเลยอึ่งไข่ เปรียวมักอึ่งไข่
น่าแสบ
น้ำเป็นต้มน้ำมันพอดีโอ้ไข่เด่น้
โอ
ไข่เต็มท้อง
บอกไงเลย
แมงเม่าเต็มท้อง ใส่ลงไปครับ
ใส่เลยครับ
ไป
หาต่อ
หาต่อหาอยู่หากินแบบสบายสบายพออีกตัวหนึงครับ ให้ไปข้างไปไอ้จับเลย อึ๊บ
ได้กันแล้ว
เรียบร้อยครับ ใส่ถุงครับผม
โอ้
เปรียวต่อไป ไปเรื่อยๆ ถ่ายถ่ายยาวเลย
ใช่หอดเจียงงาเลย
บุญแจงอยู่จังหน้า
ปลามัน กำลังอ่างกับเถียงนา พอตัวหนึ่ง
ตัวนึงครับ นั่งตรงมงอยู่
อืม
เฮ้ย ติดบุญละ
นี่นี่เกษตร
ไปอีเสียดีแล้วพี่น้อง รอด
คันมั้ย
มันรอดแล้ว ตัวนี้รอดแล้วพี่น้อง
บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้จ้อย ตัวต่อไป นี่
อีกตัวหนึ่งครับ
ไปนี้ นี่พี่น้อง ตัวนึงครับ อึ๊บ
อืมตกไงเลย
ตัวใหญ่ขนาดครับ เดี๋ยวครับ
ใส่ถุง งามไหม
มา ไป สองถุง ปลามันโอ้ มันลองมันหลายเว้ย
จักโตนี่
นี่ตัวนึง เดี๋ยวหัวกัน นี่พี่น้อง อึ๊บ
อ่าอึ๊บ ได้เลย
เรียบร้อยครับ ให้เข้มเปรียวไปเลย โอ้ยอึงออกมาหอปีเลย นี่ตัวนึงเดี๋ยว ไปออกนี่ นี่พี่น้อง
อึ๊บ
เออ
อืม
ตัวนึงตัวนึงแน่นมากเว้ย
ใช่ละ
ไป มีอีกวะ เลยหน่อยสิเบิดเลยครับ เอาพี่น้องครับ แม่นครับ โอ้ ได้หลายอยู่ครับ เดี๋ยวทั้งอึ่งเดี๋ยวทั้ง
เขียด
เขียด
นี่เขียดหลายแห้ง
เขียด มันนี่เขียดหลายอยู่ครับ ผมลงใกล้ๆรถ ประมาณโลครับ ถึงโลโลถึงโลครึ่งโล
อึ่ง
อึ่งก็มี ต้มสมกระแซบ นี่
เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิด
โอ้ยเอาจากผัก เอาสำหรับ มื้อนี้ อี พี นี้ สำหรับ อี พี นี้ ล่ากันไปด้วย ไต้เขียดครับ เพราะว่า ได้หลายอยู่เพราะว่าฝนตกก็ออกมาหาไต่เหรียญเมืองซื้อแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีโตปานนี้ นี่ก็พอดีครับ ฝากติดตาม ช่องตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลนะครับว่าสิพาพี่น้องไปล่าอิหยังสำหรับมื้อนี้ล่าเขียดครับ เออโอ้อิหยังวะ ปัก แม่นอิหยังปลาดุก
<laughs>
ยังอยู่อยู่ติ
แต่มือใดล่ะ มันตั้งแต่มือสะปลา
ซาปลาไปแล้ว ยังปลาดุกเอ้าพี่น้อง ล่ากันไปครับ กับเขียด สวยๆ ครับผมสวัสดีครับ